มือถือพัดพร้อมเต้นเบาๆค่ะแต่เสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์คือดังมากๆนะคะเพราะว่านักแสดงหนุ่มบิวกิ้น พุฒิพงศ์ อัศรัตนกุลควงอาม่าในภาพยนตร์หลานม่าป้าแต๋วอุษาเสมคำมาสร้างสีสันและมอบรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุค่ะที่บ้านพักคนชราหญิงจังหวัดปทุมธานีนะคะงานนี้เนี่ยคนที่ยืนข้างหลังพัดสีฟ้านี่คือน้องพัดค่ะบุญนิธิพัฒน์เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ของเรื่องนั่นเองมาด้วยมาร่วมเต้นกับอาม่านะคะโดยภาพที่เห็นเป็นกิจกรรมจากใจหลานถึงใจม่าค่ะที่ทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้จัดขึ้นมอบอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับสถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุทั่วประเทศโดยนอกจากที่มูลนิธิมิตรภาพสงเคราะห์บ้านพักคนชราหญิงจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้แล้วยังร่วมบริจาคไปที่อื่นอีกค่ะมีกุศลสถานสงเคราะห์คนชราถ้ำประทุมจังหวัดสระบุรีสถานสงเคราะห์คนชราวัยทองนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุบ้านทักษิณจังหวัดยะลาและศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับที่นี่ค่ะมูลนิธิมิตรภาพสงเคราะห์บ้านพักคนชราหญิงจังหวัดปทุมธานียังถูกใช้เป็น location ถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยทำให้ทีมงานหลายคนมีความทรงจำร่วมนะคะแถมอาม่าบางคนมาเป็น extra ในเรื่องให้ด้วยแต่ว่าคนที่มีความทรงจำดีๆกับที่นี่มากกว่าคนอื่นคงจะเป็นบิวกิ้นค่ะเพราะว่าครอบครัวอัศรัตนกุลมักจะจัดกิจกรรมทำบุญเป็นประจำทุกปีบิวกิ้นก็เล่าเองนะคะว่าพอรู้ว่าต้องมาถ่ายทำที่บ้านพักคนชราหญิงปทุมธานีก็รู้สึกดีใจค่ะพอมาถึงวันที่ภาพยนตร์ได้รับทั้งเสียงชื่นชมแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องรายได้จึงไม่ลืมชวนทีมงานทุกคนมาทำบุญมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับอาม่าที่นี่ค่ะ
จริงๆแล้วผมว่ามันช่วยผมในการแสดงด้วยนะเพราะผมรู้สึกว่าผมคุ้นเคยกับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนเด็กๆพ่อผมจะแบบพาเดินขึ้นทุกตึกเลยแบบ
อื ม โอ้น่ารักมาก
ไปให้ของทีละห้องอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างคุ้นเคยกับเนี่ยบรรยากาศห้องนี้ห้องฝั่งนู้นหรือตึกอะไรเงี้ยแบบบรรยากาศข้างในอะไรเงี้ยก็ คุ้นเคยมากครับ
ถือว่าเป็นเจ้าถิ่น
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ทำบุญเยอะก็เลยหนังดัง
โอ้ย
ประกอบกัน
ครับ
ก็เหมือนได้มาเยี่ยมเยียนอาม่าที่คุ้นหน้าคุ้นตาตั้งแต่เด็กๆด้วยล่ะค่ะโดยที่บ้านพักคนชราหญิงปทุมธานีปัจจุบันมีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ที่นี่รวม 63 คนมีอายุระหว่าง 70-90 ปีค่ะแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของมูลนิธิหลังเกิดสถานการณ์โควิด -19 คือมีรายได้จากยอดบริจาคน้อยลงดังนั้นค่ะการที่ศิลปินนักแสดงเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้ก็ถือเป็นกำลังใจให้กับอาม่าทุกคนด้วยนะคะ โดยการจัดกิจกรรมทำบุญจากทีมนักแสดงและทีมเบื้องหลังภาพยนตร์หลานม่าก็ถือเป็นการส่งต่อความสุขค่ะหลังจากที่หนังก็ประสบความสำเร็จนะคะรายได้ในประเทศต่างประเทศก็ถือว่าดีค่ะตอนนี้มาแรงมากๆในอินโดนีเซียมาเลเซียและสิงคโปร์ค่ะ